ว่าราศีมังกรค่ะพี่เพชรจ้าด้วย
มันออกทางนี้กันหมดเลยนะ
ครับ
เออ
เราต้องตามคนหมู่มาก
ไม่ตามโฟกัสเนาะ
ตามพี่ตุ๊กกี้ดีกว่า
อ๋อตามพี่ตุ๊กกี้ตามพี่ตุ๊กกี้
ดีกว่านะฮะ
พี่ตุ๊กกี้เห็นด้วย
น่าจะน่าจะน่าจะ
เอามา
จะผิดหมด
น่าจะผิดหมด
พี่ต้นหอม
คุณต้นหอมผักชีตอบว่าราศีพิจิกค่ะ
เพื่อเพื่อยังไม่ได้พูด
หอมหอม
ทำไมทำไม
คือ หอมมองแล้วว่า ถ้าเขากับโฟกัสคบกัน มันไปได้ดีมาก แต่เหตุผลหลักเลยคือ พี่อยากฉีก เพราะทุกคนตอบเพชรจ้าหมดเลย
ฉีก
และสิงโตก็ไม่เคยตอบถูก ในเมื่อสิงโตเลือกเพชรจ้า
เขาเขานี่ฉันคิดว่าเขาจะรั่วเพียงอย่างเดียวที่แท้เขาก็หาศัตรูเก่งด้วย
ต้องมีหลายด้าน
เอสเธอร์ค่ะเอสเธอร์ตอบว่าราศีราศีกุมค่ะโฟกัสตอบแล้ว
นี่ไง
นี่ไงถามดีนักนี่ไง ยังไงลูก
อันนี้เดาล้วนๆค่ะ
ไม่ได้เดาค่ะน้องไม่ได้เดาเชื่อพี่เพราะว่ามาวันนี้เขาก็เปิดตัวแล้วเขามา ไม่รู้นะพี่ต้องการให้คนยอมรับ
ตามนั้นค่ะ
ยังไงโฟกัสยังไง
ยังไง
ยังไงมี
มองมองมอง
ไม่จริงไม่รู้จักกัน
เฮ้ย อะไรอะ
อะไรคุณนักหนาเนี่ยเป้เป้ไม่ได้
เขาปราบปลื้มเขาปราบปลื้ม
แล้วทำไมที่กูไม่เห็นเวลอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็แก่ป่านนี้ใครจะหิ้วป้ายไฟมาให้อ่ะ
กับน้องเขามีเหตุผลที่จะเจอกันวันนี้
ก็เจอกันวันนี้ครับผมก็
เคยดูหนังน้องเขาไหม
ดูครับแฟนฉันครับ
ออกตัวออกตัว ออกตัวว่าแฟนฉัน
ตอบ
แฟนฉันต้นหอม
น้องตั้มตอบว่าราศีตุลค่ะต้นหอม
พี่ต้นหอมเนาะ
ไม่ต้องเอียงอายไม่ได้ชอบคน แค่ตอบชื่อเฉย
ๆเขาตอบว่าเขาอยากได้หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่
อยากได้ไปเป็นเพื่อนแม่เหรอ
ๆทำไมเป็นตุลคะ
เพราะผมรู้สึกว่าคือพี่ต้นหอมคบกับแฟนคนนี้แล้วเนี่ยคือดีครับแล้วก็ตั้งแต่เขาลงคลิปที่ที่ที่เขาไปง้อแฟนเขาเนี่ยงานเขาก็เพิ่มมากขึ้น
น้องอ่านแต่เม้นดีไง เม้นไม่ดีสี่พันไม่อ่านเลย
ไม่ตามลบจะไม่มือเลยแหละ
จริงๆผมผมมองแล้วแบบเออคลิปนั้นทำให้พี่เขางานเยอะจริงๆครับผม งานลำหน้าหน้าแก้บนนะครับ อะไรอย่างเงี้ย
รับงานบ้า
เฮ้ย
เขารับ
อ๋อตอนนี้บอกว่าเอออยู่อยู่ฉะเชิงเทราอยู่ฉะเชิงเทรา
ทำอะไร
อ๋อ
ไปลำ
ไปลำอยู่หน้าหลวงพ่อโสธร
ไปอยากเธอแต่ก็คือไปลำแก้บนกลับกรุงเทพค่อยมาแก้ล่าง
อ่ะมามาน้องโดมค่ะน้องโดมตอบว่าราศี ราศีตุลค่ะพี่ต้นหอมด้วยพี่ต้นหอมด้วย
เขาก็เป็นคนเก่งครับพี่ต้นหอมชื่นชมแล้วก็อย่างที่อย่างที่เราได้ยินมาเขาก็ทำธุรกิจเหมือนกันนะครับแล้วก็หลังจากที่
ชื่นชมในความรักเขาด้วยไหม
น่ารักดีครับน่ารักดีไม่คือถ้าไม่ใช่พี่ต้นหอมมันคงทำแบบนี้ไม่ได้
นั่นไงนั่นไงนี่ไงนี่ไง อันนี้น้องชม
ชม
น้องชม
ถ้าไม่ใช่คนเก่งอย่างคุณ
พี่ต้นหอม
นี่ไง
ใช่
ใครหน้าไหนจะกล้าทาหน้า นี่ไง
แต่ไอ้ที่เหนือชั้นกว่าคือถ้าไม่ใช่
ไอตัวนั้น
ตัวนั้น
มันจะกล้าทา
หน้าดำเหรอมันกล้ากันนะดูสิ
ก็เหมือนทั้งสองคนแบบช่วยกันหนุนทำอะไรก็ทำไปด้วยกัน
ทำครีมทาหน้าเหรอครับเลย
ค่ะแต้มสิวค่ะ
แต้มสิวไง
ใช้แล้วผมเคยใช้อยู่
เป็นไง
ใช้แล้วหายครับกลายเป็นผื่นดีมาก
แต่แต่ไม่เป็นสิวแล้วไง
ครับผม
ใช้เหมือนกันค่ะส่งกลับบ้านนอกให้น้องใช้สิวไม่มี
อ๋อหายเลย
ไม่มีที่จะขึ้น
แต่ละคนแต่ละคนไม่มีใครยอมใครเลย พร้อมแล้วอาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะเจอคู่บุญหนุนรวยคือราศี ไหลแล้ว ราศี ปีโทนะครับราศี ราศี มังกรครับ
นับว่าเป็นสุภมงคลอันดี ในเรื่องของความรักดาวพฤหัสบดีที่ยกมะเร็งเรือนชะตา นับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมาและอยู่ไปถึงประมาณเดือนกรกฎาคมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด หนึ่งปีเต็มเนี่ย เป็นห่วงช่วงเวลา ของชาวราศีมังกรที่ ถ้าเป็นโสด จะเจอคู่แท้ ได้คู่ครองคนรักที่เป็นดาวพฤหัสบดีคือมีความรู้การศึกษาดีและที่สำคัญเขายังสามารถมาแชร์ความรู้สึกในเรื่องของการงานความเป็นไปในชีวิตที่ทำให้ชาวราศีมังกรเจริญและพัฒนาหรือคู่ที่มาหนุนดวงชะตาเกื้อกูลให้มีความสุขความเจริญ ถ้าใครที่แต่งงานหรือมีครอบครัวแล้ว ก็อาจจะได้บุตรไว้สู่วงตระกูล ใครที่มีครอบครัวแล้ว คนรักตีจากไปก่อนหน้านี้เขาอาจจะกลับมา หรือก่อนหน้านี้คนรักหายไปช่วงนี้อาจจะได้คนใหม่ที่ดีกว่าเดิมเป็นห่วงช่วงเวลาที่สมหวังชื่นใจ ถ้าเกิดตีความไกลกว่านี้ก็อาจจะหมายถึงมีหุ้นส่วนที่ดี มิตรที่ดีมาให้การเกื้อกูลสนับสนุนส่งเสริม เอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้ดวงชะตาชาวราศีมังกรจะเจอคู่บุญหนุนรวยฟันธงครับ
ตอนนี้ทั้งคู่นะ
เชิญครับ
พี่เพชรจ้าช่วยกันเลยนะช่วยกันทำธุรกิจน่าดูเลย
ใช่ครับ
จริงๆเพชรจ้าก็ทำอยู่แล้ว
ก็เปลี่ยนเปลี่ยนแนวบ้างหลังจากที่แบบว่าน้องนิวเนี่ยเขาแบบทำอาหารเสริมเนี่ยเราก็มองว่าเออเฮ้ยผู้หญิงก็สนใจนะจริงๆผู้ชายก็มีมุมที่สนใจเหมือนกัน
ก็เลยทำคู่กันไปเลย
ใช่
อายุใกล้กันไหมของของเพชรจ้ากับนิวเคลียร์
ห่างกันสิบสิบกว่าปีครับ
โอ้
มีปัญหาเรื่องอายุไหม
กินเด็กเรา
อายุอายุห่างกันอย่างนี้มีปัญหาไหม
อาจจะมีปัญหา
งองแงงงองแงงไหม
ใช่ก็คือเด็กก็คือเด็กครับก็จะมี moment งองแงงี่เง่าอยู่แล้วแต่ว่าเราเป็นคนชอบเด็กเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเข้าใจ nature เด็ก
กี่ปีแต่งเห็นว่ามีมีโปรเจกต์แล้วมีโครงการ
คิดว่าน่าจะประมาณสาม สามปีใช่เพราะว่านิวยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยแล้วตอนนี้เขาก็ฟิตมากคือทำหมายหมายถึงร่างกายที่แบบว่าทำงานฟิตมาก
ใช่นิวเคลียร์เนี่ยกำลังกำลังบ้าทำงาน
ใช่ไม่อยากเชื่อว่าเด็กอายุยี่สิบสามตอนนี้คือ
ยี่สิบสามเองเหรอ
ใช่ครับขายพวกอาหารเสริมจนตอนนี้จะพาลูกค้าไปไปเที่ยวต่างประเทศเป็นแบบ สามสิบ สี่สิบ คนจัดงานสัมมนาแบบ
เขายังสนุก
มีคนเป็นร้อยคนอยู่ในแบบที่มาสนใจในโครงการของเขา
ไอ้ป๊อปอัพของเราเนี่ยมันมันมันเป็นยังไงมันเป็นยามันเป็นอาหารเสริม
เป็นอาหารเสริมของผู้ชายใช่ครับ
ของชายหนุ่มเอาง่ายว่าเป็นอาหารเสริมของชายหนุ่มที่ต้องการพลัง
อ่านี่นี่นี่ครับ
อันนี้ของคุณเหรอ
ใช่
เฮ้ย
พี่ลิงเก็บไว้ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะไปฝากคุณสามีนะคะยังไงก็รีบเก็บตังค์นะครับช่วยกันทั้งน้องนิวด้วยทั้งพี่เพชรจ้าด้วยเก็บตังค์แล้วแต่งงานเมื่อไหร่ชวนเจ้ด้วยบอกกันมารอลุ้นกันคุณผู้ชมค่ะโชคดีพี่เพชรจ้า
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอ้โหข้อนี้ตอบถูกไปเยอะอาจารย์ลิงตอบถูกไปตั้งเจ็ดคนช่วงหน้านะคะมีเรื่องเงินเงินทองทองมาเตือนแต่ว่าเงินน่าจะดีสักครู่ค่ะ
สักครู่ครับ